หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 22 สิงหาคม พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดเซ็ตติดลบ 10.15 อยู่ที่ 1625.92 แนวรับจะเป็น 1613.20 แนวต้านจะเป็น 1635.78 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1667.93 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 5.65 อยู่ที่ 983.35 แนวรับจะเป็น 978.49 แนวต้านจะเป็น 989.95 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1006.27 ค่ะ กลับไป Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ชุดนี้ ตัวที่ 1 ม ราคา 2 บาท 38 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ พอก็ไซด์เวย์แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 20 สตางค์ ก็ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 2 บาท 40 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 2 บาท 38 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้มอปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของมอก็จะเห็นว่า ตรงนี้ข้างล่างจะเป็น 2 บาท 20 สตางค์ แล้วก็จุดเบรกอยู่ที่ 2 บาท 44 สตางค์ค่ะ มอเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 183 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 32 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 44 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป วา ราคา 3 บาท 36 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ วาหล่นลงมาก่อนที่ 3 บาท 20 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมก็เริ่มมาดันตัวช่วงบ่าย 3 โมง แล้วก็ดันขึ้นไป สูงสุดแล้วก็ปิดกระโดดที่ 3 บาท 36 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งชุดสุดท้ายทำให้วาปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็จุดเบรกอยู่ที่3บาท42 สตางค์ค่ะ ว่าเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 963 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท28 สตางค์ แนวต้าน3บาท42 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท52 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป สแปค ราคา4บาท22 สตางค์บวก36 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแห่งนี้ สแปคดันขึ้นไปรอบแรกที่4บาท44 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมหล่นลงมา ที่4บาท32 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท50 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่4บาท22 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งขายออกมากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้สแปคปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ ข้างล่างจะเป็น3บาท 3บาท76 สตางค์ แล้วก็จุดเบรกจะอยู่ที่ 4บาท54 สตางค์ค่ะ สแปคเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตบรรจุภัณฑ์กระดาษ ก็คือพวกกล่องลังกระดาษค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 299 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท10 สตางค์ แนวต้าน4บาท31 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท50 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปวันนี ราคา9บาท55 สตางค์บวก20 สตางค์ค่ะ ตลาดแห่งนี้ วันนี้ดันขึ้นไปสูงสุดที่9บาท70 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่9บาท55 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้วันนี้ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ข้างล่างจะเป็น9บาท10 สตางค์ จุดนี้จะอยู่ที่9บาท90 สตางค์ค่ะ วันนี้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 225 ล้านบาทค่ะ แนวรับ9บาท40 สตางค์ แนวต้าน9บาท70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น9บาท85 สตางค์ค่ะ แต่ว่าวันนี้ ติดเครื่องหมาย CAXD วันที่ 23 ค่ะ ตัวต่อไป สปา ราคา9บาท20 สตางค์บวก50 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ สปาดันขึ้นไปสูงสุดที่ 9 บาท 20 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 8 บาท 85 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 9 บาท 20 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้สปาปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เบรกจุดเดิมไปแล้ว จุดเดิมอยู่ที่ 9 บาทถ้วน ตอนนี้ก็ไปยืนอยู่ที่ 9 บาท 20 ค่ะ สปาเป็นหุ้น sideway สปาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ธุรกิจด้านสปาเพื่อสุขภาพ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 118 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 9 บาทถ้วน แนวต้าน 9 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 10 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SVOA SVOA ราคา 3 บาท 10 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SVOA ดันขึ้นไป รอบแรกที่ 3 บาท 18 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 22 สตางค์ แล้วลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 6 สตางค์ ถ้าตลาดดันกลับขึ้นไปที่ 3 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ SVOA ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ภาพรวมก็ยังถือว่าไซด์เวย์อยู่ ข้างล่างจะเป็น 2 บาท 96 สตางค์ จุดเบรกอยู่ที่ 3 บาท 26 สตางค์ค่ะ SVOA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและ มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 130 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 5 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 22 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 30 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป BIS BIS ราคา 9 บาท 70 สตางค์บวก 55 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ BIS ลงมาก่อนที่ 9 บาท 15 สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 9 บาท 60 สตางค์ แล้วก็ลดลงมาที่ 9 บาท 30 สตางค์ ถ้าตลาดดันกลับขึ้นไป ปิดกระโดดที่ 9 บาท 70 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ BIS ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เบรกจุดเดิมไปแล้ว จุดเดิมอยู่ที่ 9 บาท 45 สตางค์ ตัวนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ 9 บาท 70 สตางค์ค่ะ BIS เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเวชภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 86 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 9 บาท 55 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 95 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 45 สตางค์ค่ะ แต่ว่า BIS ติดเครื่องหมาย CAXD วันที่ 24 ค่ะ ตัวต่อไป GCAP GCAP ราคา 1 บาท 18 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ GCAP ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 33 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาปิดที่ 1 บาท 18 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ GCAP ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ข้างล่างจะเป็น 1 บาท 3 สตางค์ อันนี้ก็พยายามจะเบรกที่ 1 บาท จุดเบรกจะอยู่ที่ 1 บาท 34 สตางค์ค่ะ GCAP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 81 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 26 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 33 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ACC ACC ราคา 1 บาท 46 สตางค์ บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ACC ก็ไซด์เวย์สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงเที่ยง ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 49 สตางค์ แล้วก็ลงมาไซด์เวย์สะสมปิดที่ 1 บาท 46 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ ACC ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ข้างล่างจะเป็น 1 บาท 29 สตางค์ จุดเบรกอยู่ที่ 1 บาท 55 สตางค์ค่ะ ACC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและออกแบบพัดลม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 45 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 41 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 49 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 58 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป AP AP ราคา 10 บาท 30 สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าไซด์เวย์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ AP ก็ไซด์เวย์สะสม ข้างล่างจะเป็น 12 บาท 20 สตางค์ ข้างบนจะเป็น 10 บาท 40 สตางค์ค่ะ ข้างล่างจะเป็น 10 บาท 20 สตางค์ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ AP ปิดเขียวค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นไม่ซิ่งนะคะ ดู Time Frame Day วันนี้ก็จะเห็นว่าได้ขึ้นมาสูงสุด จุดเบรกอยู่ที่ 10 บาท 70 สตางค์ค่ะ ถ้าถึงจะเป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนนะคะ 10 บาท 70 AP เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 37 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 10 บาทถ้วน แนวต้าน 10 บาท 50 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 85 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ TVDH TVDH ราคา 1 บาท 23 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ TVDH หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 19 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 26 สตางค์ หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมปิดที่ 1 บาท 23 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ TVDH ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ 2 แท่งก็ถือว่าเป็นหุ้นทรงกลับตัว แต่ไม่รู้ว่าจะกลับตัวได้นานแค่ไหน TVDH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายสินค้าทางเว็บไซต์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 25 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท แนวรับ 1 บาท 17 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 26 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 33 สตางค์ วันนี้ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ TRV จำนวน 10 ล้านบาท VGI จำนวน 36 ล้านบาท MJD จำนวน 15 ล้านบาท บ้านปู warrant 4จำนวน 15 ล้านบาท แล้วก็ III warrant 1จำนวน 10 ล้านบาทค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย